ได้ให้ทุกๆคนได้มีโอกาสชมสาวงามได้อย่างเต็มที่ และจะขอทำหน้าที่ที่ง่ายที่สุดในค่ำคืนวันนี้คือการประกาศรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ และที่เหลือยกให้พี่พีเคเลย
งั้นพี่พีเคพี่พิกกี้ครับ เริ่มเลยนะครับว่าใครจะได้อันดับ 3 2 และ 1 ครับพี่
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยครับพี่
และสำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ MUT 18 ค่ะพรฟ้า ปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็เหลือสาวงามเพียงแค่2คนอยู่บนเวทีกันแล้วนะครับและหนึ่งในนี้เธอจะไปได้ก้าวไปสู่จักรวาลครับ ถึงเวลาที่บีบหัวใจคนที่เชียร์พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับและ Miss Universe Thailand 2020 ได้แก่ Miss Universe Thailand 2020 ได้แก่ Amanda Obdam
และแน่นอนนะคะ รองอันดับหนึ่งของเราก็คือ MUT 08 วีนาปวีนาซิงห์
ขอเชิญ Miss Universe Thailand 2019 ฟ้าใสครับปวีสุดาดรูวินขึ้นมอบมงกุฎสายสะพายและของรางวัลให้กับ Miss Universe Thailand 2020 Amanda Abdul
และรางวัลที่น้องจะได้รับนะคะ Miss Universe Thailand 2020 นะคะ จะได้รับสายสะพาย Miss Universe Thailand ค่ะ
มงกุฎจากมาวาดครับ
คอนโดค่ะ ตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos นะคะ ลาดพร้าว 15 by Asset Wise ค่ะ
รถยนต์ Honda Civic รุ่น Turbo RS สีแดง Ignite
และเงินสดมูลค่า 1 ล้านบาทค่ะ
รวมไปถึงเครื่องสำอาง BSC ใช้ตลอดปีครับ
และยังมีแพ็กเกจเสริมความงามนะคะจาก Dr. Tony Medical Center อีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงบัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อม Personal Trainer ระยะเวลา 1 ปี
และทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy ด้วยค่ะ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับเรือจาก True Leasing
และช่อดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
ฟ้าใสปรับมงกุฎให้น้องหน่อย จับมงกุฎให้น้องหน่อยเอาให้ตรงๆ
ตรงไหมคะ
เอาให้ตรงๆ จะได้ถ่ายรูปได้สวย
ภาพจะได้สวยๆ
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ เชิญน้องอแมนด้านะคะ เดินขึ้นไปให้ทุกๆคนได้ชมความงามของ น้อง
Amanda, this is your first walk as Miss Universe Thailand 2020.
และสำหรับรางวัลของรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ น้องมีเรียมนะคะ จะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับสายสะพายของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
วีนาเชิญนี้เลยครับ
วีนาเชิญด้านหน้าค่ะ
วีนาเชิญตรงกลางค่ะ
ด้านหน้าเลยค่ะ และยังได้รับเงินรางวัลมูลค่า 700,000 บาทด้วยค่ะ
ไม่พี่ไม่น้อยเลย700,000เนี่ย
ถูกต้องครับ
คอนโดตกช่วงโควิดพี่700,000ดีมากคอนโดตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos ลาดพร้าว 71 by Asset Wise นะครับพักอาศัยเป็นเวลา 1 ปีครับ
เครื่องสำอาง BSC Cosmetology ใช้ได้เลย 1 ปีค่ะ
แพ็กเกจเสริมความงามจาก Dr. Tony Medical Center
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระยะเวลา 1 ปีค่ะ
ทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy
และช่อดอกไม้สวยๆ จาก Flow Design
รวมไปถึงแพ็กเกจล่องเรือเจ้าพระยาด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing ด้วยครับผมยินดีด้วยกับวีนานะครับ
ค่ะและ ครับผมและสำหรับรองอันดับ 2 นะคะ น้องพรฟ้าค่ะ
พรฟ้าเชิญจ้า
เราก็มีพี่เบลล่านะคะ รองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2019 เบลล่าธนพรบุญแสงมาร่วมมอบรางวัลด้วย จะได้รับสายสะพาย จะมาได้รับสายสะพายนะคะ และเงินสดนะคะ มูลค่า 300,000 บาทค่ะ
เครื่องสำอาง BSC ใช้ตลอดปีครับ
แพ็กเกจจาก Dr. Tony Medical Center ค่ะ
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอน Personal Trainer อีก 1 ปี
และทุนการศึกษาจาก World Star Academy ค่ะ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing
และดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ โหพี่พีเคคะคือสุดยอดนะคะวันนี้แอบคิดเองนะว่า3คนนี้ถ้าแยกกันประกวดคนละปีนะได้มงคนละอันได้เลยนะเนี่ย
เอาละครับสาวงามทั้ง 3 ท่านยืนประจำตำแหน่งเลยนะครับแขกผู้มีเกียรติครับก่อนอื่นจะบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติในค่ำคืนนี้ใน True Icon Hall ปรบมือดังให้ตัวเองหน่อย
วีนาเชิญค่ะ
และทุกคนทางบ้านขอบคุณมากๆเลยนะครับกำลังใจสำหรับ TPN นี่สำคัญมากและทุกคนทั่วประเทศได้โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่า Miss Universe Thailand ของเราโดยเฉพาะปี 2020 เนี่ยเราสามารถทำได้ดีมากแค่ไหนครับพี่เบกกี้
ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะและเชื่อว่าทั่วโลกก็จับตามองเราด้วยและที่สำคัญปีนี้เราประกวดกันแบบไฮเทคสุดๆนะคะชมได้หลากหลายช่องทางนะคะ
มาอแมนด้าเดินกลับมาเข้าแถวครับนี่คือ top 5 ของคุณนะพร้อมๆสาวๆที่เหลือทั้งหมดอีก 29 คนทุกคนปรบมือดังให้กับสาวงามของเรา เอากระดาษผมออกก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะพี่พีเคคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติติดตาม Miss Universe Thailand 2020 มาโดยตลอดด้วยค่ะ
We just want to thank everybody at the True Icon Hall, everybody's watching all around Thailand via PPTV HD 36, via True ID, and everybody, all the Filipinos watching too. I know you're watching. Enjoy this, and we'll see you next time for Miss Universe Thailand 2021.
ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ เชิญถ่ายภาพค่ะ อีกสักครู่